สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Expert ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งสเปคราคาและความน่าใช้งานเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ หากคุณชื่นชอบรถกระบะรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Expert ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายโตโยต้าซึ่งหลายคนตั้งตารอคอยนั่นก็คือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่มาในรูปแบบใหม่ดีไซน์ดุดันสปอร์ตพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและฟีเจอร์ครบครันคันนี้ถูกวางตำแหน่งไว้เป็นรุ่นเรือธงของ Hilux ที่ยกระดับจาก Revo ไปอีกขั้นใครที่ชอบความเท่บึกบึนบอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่หมดจดด้านหน้ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูทรงพลัง เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีมิติและความดุดันในแบบที่แฟนแฟน Hilux ต้องร้องว้าวไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ที่ดูล้ำสมัยมากกันชนหน้าเสริมด้วยดีไซน์สปอร์ตที่เน้นความแข็งแกร่ง ด้านข้างตัวรถจะเห็นได้ว่ามีเส้นสายที่ชัดเจนขึ้น มีซุ้มล้อที่นูนออกมาอย่างแข็งแกร่ง พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมหรือสีเดียวกับตัวรถ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถเสริมด้วยบันไดข้างแอร์และกันกระแทกที่ทำให้ Hilux Travo ดูพร้อมลุยทุกเส้นทาง ส่วนด้านท้ายรถไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันดีไซน์โฉบเฉี่ยวไม่แพ้ด้านหน้า ฝากระบะท้ายมีโลโก้ ที อาร์ เอ วี โอ อย่างชัดเจนพร้อมกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ท่อไอเสียถูกซ่อนไว้อย่างลงตัวเพื่อความสวยงามโดยรวมของตัวรถ ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กัน Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกเหมือนรถ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้ในรุ่นท็อปหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบถึงสิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงยอดเยี่ยม พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบต่างๆได้อย่างง่ายดายพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift และมาตรวัดดิจิทัลแบบใหม่ที่ให้ข้อมูลชัดเจน ฟังก์ชันที่โดดเด่นอีกอย่างคือระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และช่องชาร์จไร้สาย Wireless Charger ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มาดูเรื่องขุมพลังกันบ้าง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือ แปด สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อ และ สี่ ล้อ โดยเฉพาะรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี จะมาพร้อมกับระบบบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับขี่แบบออฟโรด นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าในอนาคตอาจจะมีรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้าเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมด้วย เพื่อรองรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมและความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไป แต่ในตอนนี้เครื่องดีเซลยังคงเป็นหัวใจหลักที่เน้นทั้งพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบความปลอดภัยของ Toyota Hilux Travo ก็ถือว่าจัดเต็มมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense Generation ใหม่เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในด้านการใช้งานจริง Hilux Travo ถูกออกแบบมาให้รับมือกับการบรรทุกและลากจูงอย่างเต็มที่ ด้วยแชสซีที่แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่ง ตัน และสามารถลากจูงได้สูงสุดกว่า สามจุดห้า ตันเหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานแบบลุยๆ ในแบบไลฟ์สไตล์ ในเรื่องราคาจำหน่าย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยเริ่มต้นที่รุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อ Standard Cab ราคาประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Mid Double Cab ขยับขึ้นมาที่ราว หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นท็อปสุด Double Cab สี่ ดับเบิลยู ดี ที อาร์ เอ วี โอ Adventure Edition จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัย ในแง่ของคู่แข่งในตลาด Toyota Hilux Travo ต้องเจอกับการท้าทายจาก Ford Ranger Isuzu D-Max V-Cross Mitsubishi Triton และ Mazda บี ที ห้าสิบ ซึ่งแต่ละค่ายต่างก็พัฒนาเทคโนโลยีและความสวยงามมาอย่างต่อเนื่อง แต่จุดแข็งของ Hilux Travo คือความเชื่อมั่นในแบรนด์ Toyota ความทนทาน และเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการรถกระบะที่ดูดี ลุยได้พร้อมเทคโนโลยีครบครันและยังคงความน่าเชื่อถือในระยะยาว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า กระบะสุดเท่ที่มากับความแรงและฟังก์ชันจัดเต็ม ใครที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ไว้ใช้งาน หรือขับหล่อๆ Hilux Travo คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามอง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Expert ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ